นี่คือการกลับมาอีกครั้งของเท้าสายแข่งขันตัว top สุดจากค่าย สาม แถบ Adidas Adizero Adios Pro สาม คู่นี้มีสไตล์การออกแบบที่แหวกแนว ที่มีการเฉือนตัวโฟมออกไปแบบนี้ ออกไปวิ่งจริงแล้วมันจะเป็นยังไง ประสิทธิภาพของมันจะสู้รองเท้า supershoe ค่ายอื่นได้ไหม และที่สำคัญรองเท้าคู่นี้จะช่วยให้คุณทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่า คลิปนี้ผมมีคำตอบให้คุณครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง ห้าสิบ เค Full Review กับผม แอคจาก Run All Out นะครับ ผมไม่ใช่นักวิ่ง elite แต่ผมเป็นคนที่รักและหลงใหลในการวิ่ง เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการวิ่ง รวมไปถึงการรีวิว และเคล็ดลับในการเลือกซื้อรองเท้า เพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับรองเท้า supershoe คู่นี้กัน Adidas Adizero Adios Pro สาม ครับ รองเท้าคู่นี้จะเหมาะกับใคร ผ่านการรีวิวที่ละเอียดยิบจากการใช้งานจริง ไม่ว่าจะซ้อมหรือว่าลงแข่งกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรครับ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้จบแล้ว เพื่อนๆจะพอตัดสินใจได้แล้วนะครับว่ารองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้าแข่งคู่ต่อไปของเพื่อนหรือเปล่าครับ และเช่นเคยรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมซื้อมันมาด้วยเงินผมเองนะครับ ผมทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงของเพื่อนๆล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีใครจ้างผมทำรีวิว หรือว่าให้อวยรองเท้าคู่นี้นะครับ และที่สำคัญไม่มีใครมีโอกาสได้ดูคลิปนี้ก่อนพวกคุณครับ ดังนั้นผมจะรีวิวรองเท้าคู่นี้ผ่านประสบการณ์ใช้งานจริงของผมไม่มี bias ครับ และเช่นเคยเรามาดูสเปคของเท้าคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ Adidas Adizero Adios Pro สาม ความสูงส้นอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ความสูงหน้าเท้าอยู่ที่ สามสิบสาม มิลลิเมตร drop อยู่ที่ หกจุดห้า มิลลิเมตรครับ ถือว่าเป็นรองเท้า drop กลางๆนะครับ สำหรับรุ่นนี้ทาง Adidas ได้ผลิตมาเป็นแบบ Unisex นะครับ ไม่แยกชายหญิงนะครับ และมีความกว้างแบบเดียวด้วยนะครับ สำหรับเรื่องน้ำหนักนะครับ Adios Pro สาม เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า กรัม ที่ ยู เอส ไซส์ เก้า ครับ สำหรับในส่วนของผ้า upper ของเจ้าตัว Adios Pro สาม เนี่ยทำมาจาก Engineer Mesh ครับ ซึ่งทาง Adidas เรียกมันว่า Lightweight Mesh ครับ ซึ่งแตกต่างกับรุ่นสองนะครับ ที่ตัวผ้า upper เนี่ยเป็น Cellular Mesh ครับ ตัวผ้า upper ของเจ้าตัวรุ่นนี้ทำมาจากวัสดุ Recycle ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความเบาและบางมากนะครับ สามารถมองทะลุได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของผ้า upper เนี่ยไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนบนของ upper นะครับ มีแถบสีเทานะครับ สองแถบนะครับ พาดผ่านตรงกลาง upper ไปจนถึงรูรอยเชือก สอง รูแรกนะครับ เพื่อจุดประสงค์ในการเพิ่มความแข็งแรงของตัวผ้า upper เอง และก็ความแข็งแรงของรูรอยเชือกด้วยครับ สำหรับทางด้านข้างของรองเท้านะครับ มีขีด สาม ขีด เป็นโลโก้ของทาง Adidas เนี่ยทำหน้าที่เป็น overlay ช่วยเสริมความมั่นคงของตัวผ้า upper เอง และช่วยเสริมความมั่นคงขณะวิ่งด้วยครับ ซึ่งจะมีดีไซน์คล้ายคลึงกับเจ้าตัว Takumi Sen แปด ครับสำหรับในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยให้เป็นแบบบางมากเลยนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูเพื่อวัตถุประสงค์ในการระบายอากาศเวลาวิ่งด้วยนะครับ แต่ว่าตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยทาง Adidas ไม่มีการเย็บติดกับ upper นะครับ Adidas เนี่ยใช้วิธีการล็อกลิ้นรองเท้าโดยการมีแถบตรงกลางของลิ้นรองเท้านะครับ ที่มีเขียนคำว่า Adizero เนี่ยตรงนี้ทาง Adidas เนี่ยให้เราร้อยเชือกนะครับพาดผ่านตัวเส้นตัวนี้นะครับ เพื่อล็อกตัวลิ้นรองเท้าไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมาขณะวิ่งครับสำหรับเรื่องระบบการร้อยเชือกของ Adios Pro สาม เนี่ยจะมีลักษณะ สอง แบบนะครับ สอง รูด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบห่วงนะครับ ส่วนรูที่เหลือเนี่ยจะเป็นการเจาะรูแบบธรรมดาครับสำหรับเรื่องเชือกรองเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยให้เป็นแบบเล็กแบนแล้วก็บางนะครับ มีความยืดหยุ่นเล็กน้อยนะครับ ความยาวของเชือกเนี่ยไม่ได้สั้นเกินไปนะครับ สามารถผูกแบบ runner's knot หรือว่าผูกอีกชั้นหนึ่งได้ครับสำหรับในส่วนของส้นเท้าหรือว่า heel counter นะครับ มีความยืดหยุ่นมากเลยนะครับ สามารถเอานิ้วกดลงไปได้เลยนะครับ ตามสไตล์ของ Racing Shoe เลยครับ แต่ว่าทางด้านในของส้นเท้าเนี่ยทาง Adidas เนี่ยมีการบุฟองน้ำมาให้นุ่มๆ ตั้งแต่ในส่วนของหลังเท้าไปจนถึงตะตุ่มเลยนะครับทำหน้าที่ช่วยโอบรับกับเอ็นร้อยหวายและช่วยประคองเท้าขณะวิ่งแทนครับสำหรับในส่วนของ heel collar นะครับ ทาง Adidas เนี่ยไม่มีการบุเสริมความนุ่มแต่อย่างใดเลยนะครับ มีแค่ส่วนที่เป็นฟองน้ำด้านในที่มีความยาวตั้งแต่ เอ็นร้อย หวายที่ทำสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ข้อเท้าไปเสียดสีกับตัว upper ที่มีความแข็งครับสำหรับในส่วนของส้นเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยได้ทำผ้ายืดออกมานิดนึงนะครับ สามารถดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับทำหน้าที่เหมือน heel pull tab นะครับ ช่วยเพื่อนๆสามารถสวมใส่รองเท้าได้ง่ายขึ้นครับ ดีไซน์เนี่ยจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Nike Streak Fly แล้วก็เจ้าตัว Boston สิบเอ็ด ครับ เอาละครับ เราพูดถึงเรื่อง midsole ของเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ midsole ของเท้าคู่นี้แบ่งหลักออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นโฟม Light Strike Pro ทั้งแผ่นเลยนะครับ โฟม Light Strike Pro เนี่ยเป็นโฟมที่ดีที่สุดของทาง Adidas นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องความเด้งและตอบสนองที่ดีครับ ตัว Light Strike Pro เนี่ยใช้กันในหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นสายสปีดอย่าง Takumi Sen แปด หรือว่ารองเท้าซ้อมอย่าง Boston สิบ สิบเอ็ด Adios หก แล้วก็ เจ็ด นะครับ ซึ่ง Boston กับ Adios เนี่ยจะมีส่วนผสมระหว่าง Light Strike Pro กับ Light Strike ธรรมดานะครับ ซึ่งตัว Light Strike Pro เนี่ยจะให้ความดีดเด้งมีความนุ่มกว่า Light Strike ธรรมดาครับสำหรับในส่วนที่ สอง ชั้นกลางของ midsole จะเป็นแท่ง Energy Rod ครับ ตัวแท่ง Energy Rod เนี่ยจะเป็นแท่งคาร์บอนนะครับกางออกตามลักษณะกระดูกนิ้วเท้าของเรา โดยจะทำหน้าที่อิสระจากกันนะครับ ซึ่งตัวแท่ง Energy Rod เนี่ยจะช่วยในการดีดส่งตอนที่เราจังหวะก้าวเท้าออกไปหรือจังหวะ toe off เนี่ยทำให้ดีดเด้งขึ้นและก็smooth มากขึ้นครับ ซึ่งเวลาที่เราลงน้ำหนักส่วนไหนเยอะเนี่ยส่วนนั้นเนี่ยก็จะเด้งดีดกลับตามสัดส่วนน้ำหนักที่เราลงไปนะครับ แตกต่างกับ carbon plate ค่ายอื่นนะครับที่เป็นลักษณะเต็มแผ่นเนี่ยเราลงตรงไหนเนี่ยตัวคาร์บอนเนี่ยก็เด้งดีดกลับเท่าๆกันหมดครับ สำหรับ Energy Rod ของ Adios Pro สาม เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งแตกต่างกับเวอร์ชันหนึ่ง ตรงที่ว่าตัวแท่ง rod ห้า แท่งเนี่ยมันจะไปรวมตัวกันอยู่ตรงส้นเท้านะครับ เป็นลักษณะไขว้กันเหมือน pretzel นะครับทำหน้าที่ในการกระจายแรงและเพิ่มความคงทนให้กับ Energy Rod ด้วยครับสำหรับส่วนที่ สาม ชั้นล่างสุดนะครับ เป็นโฟม Lightstrike Pro เหมือนชั้น หนึ่ง เลยนะครับทำหน้าที่ประกบตัว Energy Rod นะครับแบบแซนด์วิชเลยครับ สำหรับในส่วนโฟม midsole นะครับทาง Adidas เนี่ยได้ออกแบบให้แตกต่างกับ supershoe ค่ายอื่นนะครับ โดยมีการเฉือนตัวโฟม midsole ออกไปนะครับ เช่นบริเวณข้างเท้าด้านในนะครับบริเวณนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ด้านหลังส้นเท้าครับ อาจจะด้วยวัตถุประสงค์ในการลดน้ำหนักของเท้านะครับ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวแท่ง Energy Rod นะครับ เวลาที่เราก้าวเท้าออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวแท่ง Energy Rod เนี่ยยืดหยุ่นและดีดส่งในจังหวะที่เราก้าวเท้าออกไปเนี่ยทำได้ smooth มากขึ้นครับสำหรับในส่วนของ insole หรือว่าพื้นด้านในของเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยทำแบบนุ่มแล้วก็บางนะครับ แปะกาวมาอย่างแน่นหนาเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าถอดออกได้หรือเปล่านะครับ ผมไม่กล้าถอดครับ สำหรับในส่วนของ outsole หรือว่ายางพื้นรองเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยให้เป็นแบบยาง Continental เต็มทั้งแผ่นเลยครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บริเวณหน้าเท้านะครับ ช่วงส้นเท้าเนี่ยจะมีนิดหน่อยนะครับ ช่วงกลางเท้าเนี่ยเปิดโล่งไว้นะครับ โชว์แท่ง rod นะครับ และมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสังเกตนะครับ ก็คือว่า ตัวยางบริเวณปลายเท้านะครับ ยาง Continental ที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะมีลักษณะนุ่มแล้วก็หนึบกว่าตัวยางที่เป็นสีดำตรงนี้นะครับ อาจจะด้วยวัตถุประสงค์ในการช่วยให้เราตะกุยเท้าไปได้ง่ายขึ้นครับ เอาละครับสำหรับเรื่องความรู้สึกหลังนำมาใช้ทดลองวิ่งจริงนะครับรองเท้าคู่นี้ผมใช้มากว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ ใช้มาทั้งซ้อมใช้ทั้งแข่งเลยนะครับ และซ้อมทั้งหลายรูปแบบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Easy Pace บวก Stride Tempo Pace Interval Pace หรือแม้กระทั่งเอาไปแข่งหรือว่า Long Run นะครับ เพื่อให้ได้ความรู้สึกครบทุกรูปแบบการวิ่งครับ และช่วงนี้ฝนตกบ่อย ผมก็เลยได้มีโอกาสไปทดลองวิ่งในถนนเปียก หรือว่าไปทดลองวิ่งในลู่วิ่งด้วยครับ และจากการทดสอบมาผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ระยะ break-in น้อยมากเลยนะครับ ตัวโฟม midsole เนี่ยให้ความนุ่มเด้งตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองใส่เลยครับสำหรับส่วนแรกก็คือความสบายในการสวมใส่ครับ สัมผัสแรกของเท้าคู่นี้ก็คือความกว้างด้านในของเท้าเนี่ยมีความกว้างพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าสายสปีดอย่างทาคุมิเซนแปดเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันแน่นเท้านะครับ โอบรัดกับตัวหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ารองเท้าคู่นี้สวมใส่ไปครั้งแรกรู้สึกว่านิ้วเท้าเนี่ยมันสามารถขยับไปมาได้นะครับ ถือว่าเป็นรองเท้า Racing Shoe ที่ใส่แล้วไม่อึดอัดคู่หนึ่งเลยครับสำหรับในส่วนของผ้า upper ที่เป็น Lightweight Mesh เนี่ยจากการทดสอบวิ่งมาเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวผ้าเนี่ยมีความเบาแล้วก็บางมากเลยนะครับ ระบายอากาศได้ดีมากจริงๆนะครับ เวลาวิ่งไปเนี่ยจะรู้สึกว่าลมมันผ่านเข้ามาในเท้าเลยนะครับ เวลาที่เราวิ่งตอนฝนตกหรือว่าผ่านถนนเปียกเนี่ยจะรู้สึกว่าน้ำมันเข้าไปในเท้าได้ง่ายนะครับ แต่วิ่งไปเนี่ยสักพักเนี่ยตัวผ้าเนี่ยมันแห้งเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไงก็ตามนะครับ ตัวผ้าที่เป็น Lightweight Mesh เนี่ยถึงแม้จะมีความเบาก็จริงนะครับ แต่มีความแข็งกระด้างนะครับทำให้รู้สึกว่าเวลาวิ่งแบบ pace ช้าๆเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชิลเท่าไหร่นะครับ แข็งไม่สบายเท้าครับสำหรับช่วงด้านในของข้อเท้านะครับ ที่ทาง Adidas เนี่ยได้มีการบุเสริม cushion เนี่ยจะรู้สึกว่านุ่มตรงเอ็นร้อยหวายนะครับ ไปจนถึงบริเวณตาตุ่มเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ สำหรับส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ การที่ทาง Adidas เนี่ยให้ลิ้นรองเท้าเป็นแบบแบนแล้วก็บางมากๆเลยนะครับ ประกอบกับตัวเชือกเนี่ยที่มีความแบนแล้วก็เล็กด้วยเนี่ยเวลาที่เราผูกแน่นๆไปอ่ะหรือว่าผูกแบบ runner's knot เนี่ยจะรู้สึกถึงแรงกดทับของเชือกบริเวณช่วงหน้าเท้าช่วงนี้ครับ สำหรับเรื่องความนุ่มสบายของโฟม midsole นะครับ ผมคิดว่าตัวโฟม Lightstrike Pro เนี่ยให้ความนุ่มสบายพอสมควรเลยนะครับ แต่อาจจะไม่นุ่มเท่าตัวโฟม Zoom X ของค่าย Nike นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตัวความนุ่มความ firm ของตัว Lightstrike Pro มากกว่าครับ และจากการที่ผมไปทดสอบโรงงานมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบห้า เค Super Half Marathon หรือว่า สิบ เค เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวโฟมเนี่ยยังให้ความนุ่มสบายตลอดทางครับ สำหรับตัวโฟม midsole นะครับ ทาง Adidas เนี่ยให้โฟมมามากกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงส้นเท้าหรือว่าหน้าเท้านะครับทำให้ drop รองเท้าเนี่ยเปลี่ยนจากรุ่นก่อนจาก สี่มิลลิเมตรเป็น หกจุดห้ามิลลิเมตรนะครับทำให้เวลาที่เราก้าวเท้าลงไป โดยเฉพาะเวลาที่เราลงน้ำหนักแบบหน้าเท้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความนุ่มมากขึ้น support มากขึ้นครับ เอาละครับเราพูดถึงเรื่องความกระชับของเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้าคู่นี้มีโครงสร้างเชือกที่ซับซ้อนนะครับ ประกอบกับตัวผ้า upper เนี่ยที่มีความกระด้างไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่เนี่ยจะรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่รองเท้าเข้าไปเนี่ยต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ เวลาในการปรับเชือก adjust เชือกให้มันมีความกระชับพอดีนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราปรับเชือกให้มันพอดีแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ากระชับเท้าดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว upper ด้านบน หรือว่าช่วงข้อเท้านะครับที่มีการบุเสริมด้านในเนี่ยมันช่วยโอบรัดกับเอ็นร้อยหวายเนี่ยเวลาวิ่งไปเนี่ยไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ จะให้ความรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้วิ่งติดไปกับเท้าเลยนะครับ ไม่หลุดส้นนะครับ เป็นส่วนเท้าเลยครับสำหรับเรื่องความมั่นคงในการวิ่งนะครับ เจ้าตัว Adios Pro สาม คู่นี้ถือว่าเป็นรองเท้า Racing Shoe ที่ให้ความมั่นคงดีมากคู่หนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวรองเท้าเนี่ยจะมีความสูงเกือบ สี่สิบมิลลิเมตรเนี่ย แต่ว่าเวลาลงเท้าไปเนี่ยรู้สึกว่ามั่นคงดีอยู่นะครับ อาจจะด้วยจากที่ทาง Adidas เนี่ยเขาทำฐานเท้าที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับทำให้เวลาที่ลงเท้าเนี่ยรู้สึกว่ามั่นคงและมั่นใจมากกว่าครับสำหรับการที่ Adidas เนี่ยเขามีการเฉือนตัวโฟม midsole ไปนะครับ เช่นบริเวณช่วงกลางเท้าเนี่ยจะทำให้เวลาที่เราวิ่งแบบ pace ช้าๆชิวๆเนี่ยจะรู้สึกว่าลมเข้าในเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเอารองเท้ามาวิ่งในย่านความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ในย่าน tempo เนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกโคลงเคลงเท่าไหร่นะครับ อาจจะเนื่องจากเวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยเวลาที่เราก้าวเท้าไปจะเป็นออกแนวแบบแตะแล้วไปแตะแล้วไปอย่างเงี้ยทำให้เราลงน้ำหนักที่รองเท้าน้อยนะครับ เวลาที่เราแตะพื้นน่ะน้อย หรือที่เรียกกันว่า ground contact time เนี่ยมันน้อยทำให้ไม่รู้สึกว่าโคลงเคลงเท่าไหร่นะครับ และอีกทางช่วงส้นเท้านะครับ ทาง Adidas เนี่ยมีการเสริมส้นให้มีความสูงมากขึ้นนะครับทำให้เวลาที่เราก้าวเท้าลงไปเนี่ยช่วย support ไม่ให้เท้าล้มเข้าในด้วยครับ เอาละครับเราพูดถึงเรื่อง performance ของเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยก็คือการผสมผสานกันระหว่างโฟม Lightstrike Pro กับ Energy Rod ครับ จากการที่ผมไปทดสอบแบบซ้อม Speed Work มา หรือว่าลงงานวิ่งมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้าเราลงได้ถูกจุดนะครับ จะทำให้รองเท้าคู่นี้ตอบสนองได้ดีมากๆเลยนะครับ และจุดที่ผมว่าลงเท้าที่ดีที่สุดนะครับ หรือว่า Sweet Spot เนี่ยจะเป็นช่วงบริเวณกลางเท้าค่อนไปที่หน้าเท้านะครับ ก่อนที่เป็นช่วงที่เท้าจะเชิดขึ้นเนี่ยครับ เนื่องจากเวลาที่เราลงน้ำหนักในช่วงนี้นะครับ ช่วงกลางเท้าเข้าไปที่ปลายเท้าเนี่ย น้ำหนักจะเทไปข้างหน้านะครับ มันรับกับตัวปลายเท้าที่มันเชิดขึ้นเนี่ยทำให้เราสามารถกลิ้งเท้าไปได้ง่ายขึ้น และ smooth มากขึ้นครับสำหรับการทดสอบใน pace ช้าๆชิวๆนะครับ ผมคิดว่าตัวโฟมเนี่ยให้การดีดเด้งตอบสนองได้ดีเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วนะครับ ก็รู้สึกถึงความดีดเด้งของตัวโฟมได้ครับ แต่ว่าถ้าถามว่ารองเท้าคู่นี้ให้การดีดเด้งและตอบสนองแบบไหนเนี่ย ผมคิดว่าเวลาที่เราลงน้ำหนักที่ตัวโฟม midsole เนี่ย ตัวโฟมมันต้องใช้เวลาในการดูดซับแรงนิดนึงนะครับ แล้วค่อยเด้งพุ่งออกไปข้างหน้านะครับ ไม่เหมือนกับรองเท้าค่ายอื่นที่บางตัวเนี่ยเวลาลงน้ำหนักไปแล้วเด้งขึ้นไปเลยนะครับ ลักษณะโฟมแบบนี้จะรู้สึกว่าจังหวะที่เราก้าวเท้าออกไปหรือจังหวะ toe off เนี่ยทำได้พุ่งมากเลยครับ เอาละครับเราพูดถึงเรื่องความสามารถในการยึดเกาะถนนกันบ้างนะครับ ผมกล้าพูดเลยว่ารองเท้าคู่นี้ Adidas Adizero Adios Pro สาม เนี่ยน่าจะเป็นรองเท้า supershoe ที่มีความสามารถในการยึดเกาะถนนเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าทาง Adidas เนี่ยก็ให้เป็นยาง Continental ซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความหนึบหนับความสามารถในการยึดเกาะถนนเป็นเลิศนะครับ ถึงแม้ว่าตัวรองเท้าเนี่ยจะมีการเฉือนตัวโฟม midsole ช่วงกลางเท้าออกไปก็ตามนะครับ แต่ทาง Adidas เนี่ยเขาทำฐานรองเท้าที่มีขนาดกว้างขึ้นนะครับทำให้เพิ่มพื้นที่ในการยึดเกาะถนนครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวยางช่วงปลายรองเท้าเนี่ยที่เป็นตัวสีเขียวๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสามารถเกาะถนนได้ดีมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่เราจะกุยเท้าไปข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าหนึบหนับเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เวลาที่เราวิ่งมาเร็วๆเนี่ยเจอโค้งหนักๆเนี่ยอาจจะต้องลดความเร็วลงบ้างนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าตัวยางเนี่ยมีความหนึบหนับมากนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยอาจจะเลี้ยวไม่ค่อยไปครับ เอาละครับสำหรับเรื่องความทนทานของเท้าคู่นี้นะครับ จากการใช้งานไปประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเนี่ยผ้า upper ด้านบนเนี่ยยังมีสภาพดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆสำหรับตัว outsole หรือว่ายางพื้นรองเท้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยางในส่วนสีดำหรือว่าส่วนสีเขียวเนี่ยก็ยังมีสภาพดีมากๆเลยนะครับ ไม่เห็นรอยสึกใดๆที่อย่างชัดเจนครับ แต่มีอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คือช่วงบริเวณนิ้วก้อยนะครับ ที่มีการเฉือนตัวโฟม midsole ออกไปเนี่ยมันจะไม่มียางคลุมตรงนี้นะครับทำให้เห็นรอยสึกได้อย่างชัดเจนว่าตัวโฟม midsole เนี่ยไม่มีการบิ่นไม่มีการถูกเฉือนออกไปครับสำหรับเรื่องความทนทานส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะมีอายุใช้งานได้เกิน สี่ร้อย กิโลเมตรครับ เพื่อนๆ ใครที่มีโอกาสได้ลองรองเท้าคู่นี้แล้ว ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าสภาพรองเท้าของเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราคาและสีนะครับ ทาง Adidas เปิดตัวมาที่ราคา แปดพัน บาทครับ ตอนนี้มีอยู่สีเดียวนะครับ ก็คือสีเขียวนะครับ ทั้งชายหญิงเลยครับ และสิ่งที่ผมชอบไปกับรองเท้าคู่นี้ ข้อแรกเลยก็คือ Innovation ในการวิจัยและออกแบบของรองเท้าคู่นี้ครับ Adidas ถือเป็นหนึ่งในค่ายที่กล้าสร้างความแตกต่างนะครับ และใส่ใจใน detail นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Heel Pull Tab ที่สามารถเปิดปิดขึ้นลงได้นะครับ ระบบการร้อยเชือกแบบใหม่นะครับ รวมไปถึงการเลือกใช้ Energy Rod นะครับ ที่เป็นแท่งคาร์บอน ห้า แท่งเนี่ยกระจายออกตามนิ้วเท้าเนี่ยแทนที่เป็นแผ่นคาร์บอนธรรมดาเหมือนค่ายอื่นเขาทำกันนะครับ และอีกทั้งทาง Adidas เนี่ยยังกล้าเฉือนตัวโฟม midsole ไปนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าก็จริงนะครับ แต่รองเท้าเนี่ยยังคงให้ความมั่นคงอยู่ไม่สูญเสียความมั่นคงมากเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่มีรูปทรงสวยงามดุดันแปลกตานะครับ และยังคงให้ประสิทธิภาพในการวิ่งไม่แพ้ supershoe ค่ายอื่นเลยครับ สำหรับข้อที่ สอง ที่ผมชอบก็คือ performance ของมันครับ เจ้าตัว Adios Pro สาม เนี่ยถือเป็นรองเท้า supershoe แบบ High Performance จริงๆนะครับ จากประสบการณ์การวิ่งไม่ว่าจะซ้อมหรือว่าลงแข่งเนี่ยผมคิดว่าตัวโฟม Lightstrike Pro เนี่ยให้การดีดเด้งและตอบสนองดีมากเลยนะครับ ประกอบกับตัว Energy Rod เนี่ยให้การดีดส่งดีมากเช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่คุณวิ่ง pace เร็วๆเนี่ยแล้วลงน้ำหนักไปที่เท้าเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกว่าทั้งตัวโฟมและตัวแท่ง rod เนี่ยมันให้แรงดีดกลับมากนะครับ ก้าวออกเท้าไปได้พุ่งมากจริงเลยนะครับ และอีกทั้งตัวโฟมเนี่ยให้ความ firm ที่กำลังดีนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งมันและวิ่งสนุกมากคู่หนึ่งเลยครับสำหรับข้อที่ สาม ก็คือรองเท้าคู่นี้ให้ความรู้สึกมั่นคงในการวิ่งดีมากๆคู่หนึ่งเลยนะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มรองเท้า Racing Shoe ด้วยกันครับ ทั้งๆที่รุ่น หนึ่ง และรุ่น สอง เนี่ยมีปัญหาเรื่องความมั่นคงด้วยกันทั้ง สอง รุ่นครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทาง Adidas เนี่ยเขาเพิ่มความกว้างของฐานรองเท้าที่มีความกว้างที่มากขึ้นนะครับ ประกอบกับมีการเสริมช่วงโฟม midsole ช่วงหลังส้นเท้าด้านในเนี่ยครับให้มีความสูงมากขึ้นนะครับ ช่วย support เวลาที่เราก้าวเท้าลงไปครับ อีกทั้งตัว outsole ของเท้าเนี่ยเป็นยาง Continental เนี่ยที่มีความหนึบหนับและเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เวลาที่ผมวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยจะรู้สึกว่ามั่นคงและมั่นใจมากเวลาลงแข่งครับ แล้วอะไรที่ทำให้รองเท้าคู่นี้ perfect ขึ้น ข้อแรกเลยก็คือแรงกดทับของเชือกเวลาที่เราผูกเชือกแน่นๆครับ เนื่องจากว่าตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยมีความบางมากๆเลยนะครับ บวกกับตัวเชือกรองเท้าเนี่ยที่มีลักษณะแบบแบนบางแล้วก็เล็กเนี่ยเวลาที่เราผูกเชือกแน่นๆไปเนี่ยจะรู้สึกถึงแรงกดทับของเชือก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราวิ่งระยะไกลนะครับ ซึ่งถ้าทาง Adidas เนี่ยมีการบุเสริมฟองน้ำตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องการกดทับของเชือกรองเท้าเวลาที่เราวิ่งไปนานๆนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บข้อเท้าได้ครับสำหรับข้อที่ สอง ก็คือความลำบากในการปรับระดับความกระชับให้มันพอดีครับ ส่วนตัวผมใส่รองเท้าคู่นี้ไปเนี่ยจะรู้สึกว่าต้องใช้เวลามากกว่ารองเท้าคู่อื่นนะครับ กว่าที่จะปรับความกระชับเนี่ยให้มันพอดีนะครับ เนื่องจากว่าถ้าผมผูกเชือกแน่นเกินไปเนี่ยก็จะรู้สึกถึงแรงกดทับของเชือกบริเวณข้อเท้านะครับ แต่ว่าถ้าผมผูกเชือกหลวมเกินไปเนี่ยจะรู้สึกว่าวิ่งไปแล้วหลุดส้นครับ อาจจะเป็นเพราะตัว heel counter เนี่ยมีความอ่อนและยืดหยุ่นนะครับ ไม่มีการล็อกข้อเท้าที่เพียงพอ และอีกทางถ้าผมผูกเชือกหลวมเกินไปเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยที่มันไม่มีการเย็บติดกับ upper เนี่ยอาจจะทำให้ดิ้นไปดิ้นมาได้อีกด้วยครับสำหรับข้อที่สามก็คือแรงกดทับบริเวณรูรอยเชือกสองรูบนครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาสวมใส่ครั้งแรกเนี่ยรู้สึกถึงแรงกดทับเหมือนกันนะครับแต่เวลาสวมใส่วิ่งไปสักพักเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกถึงมันนะครับแต่มีเพื่อนๆผมบางคนนะครับที่บอกว่าเวลาสวมใส่เข้าไปเนี่ยรู้สึกถึงแรงเสียดสีและแรงกดทับได้อย่างชัดเจนนะครับทำให้เกิดอาการบาดเจ็บระหว่างวิ่งได้ครับถ้าทาง Adidas แก้ในจุดนี้ได้เนี่ยรุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นที่ดีมากๆเลยครับ เอาละครับเรามาถึงเวลาให้คะแนนรองเท้าคู่นี้กันแล้วนะครับสำหรับเรื่องดีไซน์เนี่ยผมให้ เก้า คะแนนครับเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบดีไซน์ของเท้าคู่นี้นะครับมันดูซิ่งดีครับสำหรับเรื่องน้ำหนักผมให้ แปด คะแนนครับ เรื่องความกระชับผมให้ เจ็ด คะแนนครับสำหรับเรื่องการตอบสนองเนี่ยผมให้ เก้า คะแนนนะครับเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยผมชอบเลเวลความ firm ความนุ่มความเด้งของตัวโฟม Lightstrike Pro ประมาณนี้ที่สุดครับสำหรับเรื่องความทนทานเนี่ยผมให้ หก คะแนนครับสำหรับเรื่องความหลากหลายในการใช้งานเนี่ยผมให้ ห้า คะแนนนะครับเนื่องจากว่าเวลาใส่วิ่งช้าๆเนี่ยอาจจะใส่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องราคาเนี่ยผมให้ หก คะแนนนะครับเนื่องจากราคาก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับที่ แปดพัน บาทครับสำหรับเรื่อง Innovation เนี่ยผมให้ เก้า คะแนนเลยนะครับเนื่องจากว่าส่วนตัวผมคิดว่าทาง Adidas เนี่ยเขาได้ออกแบบรองเท้าออกมาให้แตกต่างกับ supershoe ค่ายอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเฉือนตัวโฟม midsole ไปหรือว่าการเลือกใช้แท่ง Energy Rod เนี่ยแทนแผ่น carbon plate ทั่วไปนะครับสรุปสกอร์รวมอยู่ที่ เจ็ดจุดสามแปด คะแนนครับ แล้วรองเท้าคู่นี้เหมาะกับใคร ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับคนที่มีภาวะเท้าปกติไปจนถึงคนที่มีภาวะเท้าล้มเท้าแบนบ้างเล็กน้อยเนี่ยยังพอใส่ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัว Adidas เนี่ยทำฐานรองเท้าที่มีความกว้างมากขึ้นนะครับ มั่นคงมากขึ้นครับ แต่ว่าคนที่มีภาวะเท้าล้มเท้าแบนมากๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่ารองเท้าเนี่ยมีการเฉือนตัวโฟม midsole ไปนะครับทำให้รู้สึกว่าคนที่มีภาวะเท้าล้มเท้าแบนเนี่ยวิ่งไปแล้วยิ่งล้มเข้าไปกันใหญ่นะครับ และยิ่งถ้าวิ่งด้วย pace ช้าๆเนี่ยจะรู้สึกถึงความล้มได้มากกว่าด้วยครับ และรองเท้าคู่นี้เหมาะกับนักวิ่งขาซิ่งที่ชื่นชอบการวิ่งระยะไกลครับ ก็คือระยะฮาล์ฟมาราธอนไปจนถึงระยะมาราธอนครับ เนื่องจากว่า Adios Pro สาม คู่นี้ตัวโฟม midsole เนี่ยให้มามากถึง สามสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ในเรื่องของ performance นะครับ ที่ช่วยเพิ่มความดีดเด้งและการตอบสนองของตัวโฟม midsole ครับ อีกทั้งเนี่ยตัวโฟมที่มีความหนาเนี่ยยังช่วยการ support เวลาที่เราวิ่งระยะไกลด้วยครับ แต่สำหรับนักวิ่งระยะสั้นนะครับ ส่วนตัวอย่างผมคิดว่าเจ้าตัวนี้ Adizero Takumi Sen แปดเนี่ยให้ประโยชน์เรื่องความเบาและความไม่เทอะทะของตัวโฟม midsole เนี่ยทำให้รอบขามาเร็วกว่ามาไวกว่านะครับ ซึ่งน่าจะทำเวลาได้ดีกว่าตัวนี้นะครับ และข้อที่สาม รองเท้าคู่นี้เหมาะกับนักวิ่งที่มีการลงเท้าที่แม่นยำและสม่ำเสมอครับ ความหมายของผมก็คือตัวรองเท้าคู่นี้มันถูกดีไซน์ให้เราลงเท้าเป็นเส้นตรงนะครับ ตามรูปแบบของรองเท้าเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลงเท้าแบบจุดที่เป็นช่วงกลางเท้าไปถึงปลายเท้าเนี่ยหรือที่เรียกว่า sweet spot เนี่ยจะทำให้ดึง performance ของทั้งตัวรองเท้าและตัวนักวิ่งเองออกมาได้มากที่สุดครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้ลงเท้าได้แม่นยำมาก หรือว่าสม่ำเสมอมากเนี่ยอาจจะทำให้ต้องใช้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นในการปรับเท้าให้ลงเท้าเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการเกิดการบาดเจ็บได้ครับ และยังเป็นปัจจัยที่ทำให้สูญเสียพลังงานเกินความจำเป็นด้วยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราวิ่งระยะไกลครับ สำหรับเรื่องการเลือกไซส์ของเท้าคู่นี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปลองรองเท้าคู่นี้ที่ร้านนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้สามารถใส่ตรงไซส์ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวรองเท้าเนี่ยมีความกว้างด้านในของรองเท้าเนี่ยที่กว้างพอสมควรนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยลองเจ้าตัวทาคุมิเซนแปดแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันกระชับไปนะครับ รองเท้าคู่นี้มี toe box ที่กว้างกว่านะครับ ใส่สบายกว่านะครับ ไม่ต้องขยับไซส์ครับ สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยมีเท้าขวากว้างแบบ สอง อี เนี่ยสามารถใส่ตรงไซส์ได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรองเท้าที่มีความกระชับมากๆ เวลาใส่ลงแข่งเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าสามารถลดลงได้ครึ่งไซส์นะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันมีความยาวมากกว่าค่ายอื่นอยู่เล็กน้อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าลดลงครึ่งไซส์เนี่ยนิ้วอาจจะไม่ชนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดและความชอบของเพื่อนแหละครับ สรุปแล้วใครเป็นสาวก Adidas ต้องคู่นี้เลยนะครับ Adidas Adizero Adios Pro สาม ครับ เป็นรองเท้า supershoe ที่เหมาะกับการแข่งขันระยะไกล ตั้งแต่ฮาล์ฟมาราธอนไปจนถึงระยะมาราธอนครับสำหรับใครที่ชอบรองเท้าที่มีความ firm เล็กน้อยนะครับ และคนที่ลงเท้าแบบกลางเท้าไปถึงหน้าเท้าเนี่ยผมคิดว่าจะหลงรักรองเท้าคู่นี้เลยครับ มันจะเป็นรองเท้าที่รอให้คุณมาใส่ทุบทำลายสถิติสร้าง New พี บี กับเพื่อนๆเลยละครับ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดทับของเชือกบริเวณข้อเท้า หรือว่าแรงกดทับของตัวรูรอยเชือกสองบนล่าสุดเนี่ยครับ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ในบางคนครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะครับ ใครชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยกับรองเท้าคู่นี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสได้ใช้รองเท้าคู่นี้แล้วเนี่ยฝากมาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปของช่วง ห้าสิบ เค Full Review เนี่ยจะเป็นรองเท้าคู่นี้นะครับ Nike Zoom Fly ห้า ครับ เป็นรองเท้าที่ผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยขอให้ผมรีวิวนะครับ Nike Zoom Fly ห้า เนี่ยเป็นรองเท้าที่คนพูดถึงเยอะที่สุดนะครับ มีบางคนชอบและมีบางคนผิดหวังนะครับ แต่จากการทดสอบไปเกือบ ห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยผมคิดว่ายิ่งวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยจะเริ่มค่อยๆเห็นนะครับว่าถ้าใช้รองเท้าที่ถูกจุดเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่มี performance ดีและวิ่งสนุกคู่หนึ่งเลยครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อันใหม่ๆของผมนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ